ครับผมสวัสดีตอนเย็นๆครับผมทั้งวันเลยวันนี้ก็อยู่กับคืนครับผมยุ่งกับคืนเลยวันนี้ ตอนเย็นสงสัยมันจะไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูไก่ครับผมเพราะว่า ค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ เป็นสิบ ยี่สิบห้าครับผมตัวนี้ยี่สิบห้าหลักนะมีรังเก็บครับผมมีรังเก็บ ใส่รังเก็บให้เรียบร้อย นี่ครับผม เพราะว่าทำตัวนี้ทั้งวันแล้วครับผมวันนี้เพราะว่า เอฟ ซี ว่าปีใหม่จะกลับมาบ้านก็ขอไปเที่ยวป่าก็จัดให้ครับผมตัวนี้ ผีเสื้อครับผม เอฟ ซี ว่าจะมาหาก็ยินดีต้อนรับนะครับผมนะปีใหม่ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเลย มาพรุ่งนี้ก็ได้ครับผม ที่โทรมาตอนเย็นๆครับผม พอดีติดภารกิจอยู่ครับตัวนี้ก็เป็นผีเสื้อผมไม่มีรังเก็บตัวนี้ก็ไม่มีรังเก็บ ส่วนรังเก็บก็อยู่ตรงนี้ครับผมข้างหน้านี่แหละ แล้วแต่ เอฟ ซี เอฟ ซี บอกไม่เอา รังเก็บก็ได้ครับผม ตัวนี้ครับผมนะ วงกลม สีน้ำตาลครับผมพรางตา สายมูลี่แข็งครับผมตัวนี้เพราะว่าต้องใส่สายมูลี่เพราะว่า ตอนไอ้ ยี่ห้าหลักนี่มันเยอะนะครับเนาะเยอะ ถ้าใส่เส้นใหญ่ๆอย่างนี้มันจะกำใหญ่ครับผมอันนี้เป็นคืนทางครับผมนะคืนทางสิบห้าหลัก ทำไมว่าต้องถามว่าใส่เส้นใหญ่ถ้าไม่ใส่เส้นใหญ่มันจะปลดยากครับผมเวลามันติดไก่เนาะ อันสิบห้าหลักครับผมนี่ถ้าติดไก่แล้วแกะง่ายครับผม สิบห้าหลัก เป็นคืนทาง ปัก เป็นคืนทางปักทางไก่ครับผมเวลาเอาไก่ไปต่อก็วางแล้วก็ปักคืนไก่ไว้ด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง อ่านทางว่ามันจะมาทางไหนแค่นั้นครับผม ถ้ามันไม่เข้าตีมันก็จะติดคืนทางครับผม ถ้าสิบห้าหลักเชือกสายเมนเส้นใหญ่เวลาติดไก่มันจะแกะง่ายครับผม คำตอบคือว่าแกะง่ายครับผมใส่เส้นใหญ่ นี่ครับผม รังเก็บก็มีครับผม ถ้าเป็นรังเก็บก็ตัวนี้ครับผม รังเก็บครับผมสีดำครับผมสีดำอ่ะก็สอบถามได้เช่นเคยครับผมทาง Facebook ก็บ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ทางไลน์ก็ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปดครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมและติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับนะแจ้งเตือนข่าวสารจากบ่าวบึงกาฬจะได้รับข่าวสารคลิปชมใหม่ๆครับผม โอเคครับขอบคุณครับผม
เรียบร้อย จะของยัง